Hi everyone so I'm Nick so right now so I'm coming to uh, run in the park right now คือตอนนี้ผมก็จะมาวิ่งนะครับที่สวนพร้อมพงตรงนี้นะครับ มากเลยนะครับก็จะเป็นแบบ decorated ก็จะเป็นมากับดอกไม้นะครับส่วนที่ผมจะไปวิ่งนะครับตอนนี้มันอยู่ข้างหน้าผมแล้วนะครับอ่าอัมเกตเลนอยูเซ่เนี่ยก็จะเป็นส่วนตรงนี้นะครับอ่ I don't know the name of this park here โอเคเดี๋ยวผมจะไปดูนะครับว่าส่วนนี้มันชื่อว่าอะไรนะครับแต่ว่ามันอยู่พร้อมพงนะครับมันติดอยู่กับ b ี s นะครับฝั่งนี้นะครับก็จะเป็น b ี s พร้อมพงนะครับ So look a t t h e Emporium here that's the view is so nice because today late like, our uh, Saturday like, evening so that's why there are a lot of late like, our people. Look at that children, it's so cute. Fang Nigata Ben Li and Paulia So in Fang Nigatabia so late. Okay. okay, so right now so I prepare myself and so I late already to go to run in the park. Look at the sky train there. เดี๋ยวตอนนี้ก็เราไปวิ่งกันนะครับเ so, เมื่อกี้นะครับเพราะว่าคือผมมาทำตัวเสร็จแล้วนะครับก็ไม่รู้ว่าจะไปไหนนะครับ so and then like uh yeah it's just amazing to come to r u n i n the park here because I h a I've never come to run in this park like before this my first time like u uh, r to come to t a the side in this park also เดี๋ยวให้ทุกคนดูวิวตรงนี้นะครับสวยมากๆ so it's so beautiful okay let's go to go to o the side So right now it's late in the evening on Saturday, so that's why it's get traffic like gym, like on the roads here. I'm going to sing a song. Okay. I'm going to I've been now, so it is my first time to come here, also. Yeah. So, can you guys kind of see, like, people just run around? Okay, I'm gonna go to run like this, too. I have to go to, like, by the water before. I saw some people just, like, you know, by the water here. or 2 o'clock now, so. Okay, this is my now, kind of, so right now, like. I'm going to go to โอเค so. Okay, anyway so I'm gonna run before and then like uh, after that I'm gonna find like somewhere to buy the water okay wow look at the look at the sky train looking f a สวยมากโอเคตอนนี้ก็เวลาประมาณ6โมงนะครับเดี๋ยวผมก็จะเริ่มวิ่งนะครับประมาณ3รอบเลยประมาณนี้นะครับไม่รู้นะครับจะได้กี่รอบโอเค so let's go u r to run before okay, okay. let's get started ผม <Here. S 2> <'s> okay. so tired เหนื่อยมากเลยครับตอนนี้ผมวิ่งประมาณ3รอบไปแล้วครับเดี๋ยวน่าจะวิ่งประมาณอีกรอบหนึ่งมั้งครับแล้วก็เดี๋ยวก็น่าจะเดินกลับแล้ว so r e a l l y t h i r s t y r i g h t now. I feel what's in k water รื้ความน้ำมานะครับ เดี๋ยวจะวิ่งอีกรอบสุดท้ายนะครับเพราะผมไม่ได้วิ่งงานแล้วนะครับรก็รู้สึกหอบมากเะเดี๋ยวจะวิ่งรอบสุดท้ายแล้วก็เดินกลับนะครับเพราะผมต้องเดินกลับประมาณ3สถานีนะครับจะไ a รถไ i t ้า e รือไป I have t o walk back and go like About three station whatever Okay just run for a while again and then I'm gonna go back home oh, Look at the people วิ่งครึ่งรอบเซาท์แล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวก็จะกลับแล้วนะครับวามอกาศเป็น u พืนถ้าที่ไปโอ a าเกนอัพทูพอเกเบลหรือเจอร์มีเนตผมจะต้องเดินกลับประมาณ30นาทีนะครับผมท้อมเดินครับดังนันนะผมก็จะวิ่งอีกรอบนึงนะครับแล้วก็เดินกลับนะครับกลัาท Let's it do again ก็จะมีที่เล่นตะกก้ด้วยนะครับแล้วก็มีบริลีบอลนะครับโอ้ไปก่อนโอเค let s สุดท้ายอ่ะตอนนี้ก็วิ่งเสร็จแล้วนะครับผมวิ่งประมาณห้ารอบนะครับโอ้ไมก้า I'm gonna take a rest a little bit here and then I'm gonna go back and to find something to drink in 7 11. Oh my god. So tired. But it's quite a long time because I don't like uh, run. So it's such a long time here. This is like the first time I just come back and to run when I have feet here in Suwon from Pong here. Oh my god, finally I've been my destination right now. ไมเคิตรงนี้นะครับเขาไม่ได้เปิดน้ำผุนะครับปกติจะเห็นเขาเปิดน้ำผุตรงนี้นะเราไปเดิวิวรอบเค h ดูวิวที่นี่นะครับว้าวเดี๋ยวตอนนี้ก็จะเดินกลับแล้วนะครับ I'm gonna take walk to go back home ไปดืมที่เซเว่นนะครับ รูดิเอตก็คืเอเดียวเดน้ำเกลือนี่เด็ this one so fresh ตอนนี้ก็กำลังเดินกลับแล้วนะครับรู้สึกว่าการที่มาออกกำลังกายครั้งนี้สุวนวันเหนื่อยมากๆเลยครับด้วยความคิดผมว่าไม่ได้ออกกำลังกายไม่ได้ไม่ถือว่าไม่ได้ไปวิ่งนานนะครับปกติก็เขาจะกระโดดเชือก อ,อยู่ในห้องนี้นะครับอันนี้ก็เราออกมาวิ่งนะครับในรอบนานแล้วนะครับแต่ก็รู้สึกว่าสนุกมากเลยนะครับเยาเแล้วก็ตอนนี้ก็ตอนนี้ก็จะกลับไปอับนานนะครับแล้วก็นัดกับพี่กับเพื่อนไว้นะครับที่จะไปต่ารถไฟนะครับยังไงก็เดี๋ยวต้องมาเดี๋ยวจะมาทายคลิปห้ดูด้วยนะครับเจ้าเนาใน วิดีโอนี้นะครับผมก็พาทุกคนนะครับไปออกกําลังกายนะครับไปดูสวนพร้อมพงตรงนั้นนะครับแล้วกันยังไงก็ในวิดีโอนี้ครับผมจะจบคลิปแค่นี้นะครับในวิดีโอนี้ก็ผมก็พาทุกคนนะครับไปออกกําลังกายที่พร้อมสวนพร้อมพงตรงนั้นนะครับรู้สึกว่าเพราะก็เป็นครั้งแรกสำหรับผมนะครับที่ผมไปออกกำลังกายตรงสวนตรงนั้นนะครับแล้วก็รู้สึกว่าสนุกมากเลยนะครับตอนนี้ก็ so feel like I'm uh, hungry a little bit โอเคฉัน a ำลัง h ะกลับไปแ h ะอา h น้ำแล้วจ to l ั้น o ต่ t o นมี e ผนท a ่จะไปที t ตลาดท้องถิ่นฉัดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวถ้าผภไปก็เดี๋ยวจะถ่ายวิดีโอมาให้ดูนะครับเซแต่วิดีโอนี้ก็จะบวิดีโอแค่นี้นะครับใครที่ชอบวิดีโอขอผมนะครับก็ช่วยผมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ก็อย่าลืมกดกระด,ดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ So Thank you for watching my video till e n d b n g สบาครับ